พระสัญญาประจำวันสำหรับวันนี้คือ พระเจ้าจะทรงยกชูคุณขึ้นเมื่อคุณล้มลง จากพระธรรมสดุดีบทที่ 37 ข้อ 23 ถึง 24 กล่าวว่า ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าพอพระทัยทางของคนใด ก็ทรงให้ย่างก้าวของคนนั้นมั่นคง แม้เขาสะดุดเขาจะไม่ล้มลง เพราะพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าค้ำชูเขาไว้ เมื่อคุณล้มลงหรือล้มเหลว พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะทรงช่วยพยุงคุณ ความล้มเหลวของคุณ ไม่จำเป็นต้องอยู่กับคุณตลอดเวลา แม้ว่าคุณจะล้มลง พระเจ้าทรงอยู่ที่นั่นด้วย พระองค์จะทรงจับมือคุณ พร้อมที่จะช่วยให้คุณยืนหยัดลุกขึ้นสู้ใหม่ได้ ความล้มเหลวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต พวกเราส่วนใหญ่เคยล้มเหลว อาจจะเป็นเรื่องการเงิน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ศีลธรรม ข้อพระคัมภีร์นี้กล่าวว่า แม้ว่าเขาจะล้มลง ซึ่งการล้มลงนั้นสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับเราเท่านั้น พระเจ้าทรงทราบว่าบางครั้งคุณก็อาจจะสะดุดล้มลง แต่ข่าวดีก็คือ เมื่อคุณล้ม นั่นไม่ใช่จุดจบสำหรับ christian คุณสามารถเอาชีวิตรอดลุกขึ้นใหม่ได้ ก้าวต่อไปได้ เพราะว่าพระเจ้าจะทรงจับมือคุณไว้ พระองค์พร้อมที่จะดึงคุณขึ้นมา และพาคุณก้าวต่อไปอีกครั้ง ในเหตุการณ์ที่ค่ำคืนที่ลมพัดแรงเมื่อเปโตรก้าวออกจากเรือและเดินบนน้ำไปหาพระเยซู เขาประสบความสำเร็จและล้มเหลวในเวลาเดียวกัน หลังจากเขาเดินบนน้ำได้ แต่ไม่นานความเชื่อของเขาก็เริ่มสั่นคลอน เขาเริ่มจมลง แทนที่พระเยซูจะดุเปโตรที่ขาดความเชื่อ พระองค์กลับเอื้อมพระหัตถ์ลงมาและยกชูเขาขึ้นจากน้ำ และพากันเดินบนคลื่นกลับไปที่เรือด้วยกัน นี่คือสิ่งที่พระเยซูพร้อมที่จะทำเพื่อคุณ หากคุณล้ม อย่าท้อใจ อย่าท้อแท้ หากคุณสะดุดล้ม ชีวิตของคุณไม่พังทลาย เพราะว่าพระองค์จะเอื้อมพระหัตถ์และช่วยดึงคุณไว้ มีคำกล่าวว่า หากล้มลงอาจจะได้แผล แต่หากล้มเลิกและยอมแพ้ ก็อาจจะไม่ได้อะไรเลย เมื่อเราล้มลง พระองค์จะเฝ้าประคอง เมื่อเราเหน็ดเหนื่อย พระองค์จะทรงเพิ่มแรง ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 24 ข้อ 16 กล่าวว่า เพราะคนชอบธรรมล้มลง 7 ครั้ง แล้วก็ลุกขึ้นอีก ดังนั้นขอให้เราอย่ายอมแพ้ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 41 ข้อ 10 บอกว่า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรครับ
เมื่อฉันล้มลงทรงเฝ้าประคอง เมื่อใจฉันเหน็ดเหนื่อยทรงเพิ่มแรง ทรงเป็นดวงใจของฉัน